น้องชาย
สวัสดีครับ
อ่าแนะนำตัวหน่อย
เสือภู เสือภูเขากอเพชรสุทธิพงศ์ครับ
ครับชื่อเดิมชื่อ
เสือภูเขา
อ่า เราชั่งพิกัดเท่าไหร่วันนี้
ร้อยยี่สิบห้า
เป็นไงมาชั่งครั้งแรกน้ำหนักนี้
ผ่านนะ
ผ่านนะคุมมากี่โลน้ำหนักนี้
ประมาณสามโลกว่า
ครับ เราซ้อมอยู่ที่ไหน
ซ้อมอยู่ที่กอเพชรสุทธิพงศ์
อยู่ที่เชียงใหม่เลย ว่าซ้อมมีใครบ้างที่นู่นเนี่ย
ก็ผู้มาในค่ายพี่ๆนะครับ
ครับ เก็บตัวมาประมาณ
สามอาทิตย์สี่อาทิตย์
ครับพรุ่งนี้ต้องเจอใครอ่ะ
ซ้ายนครครับ
อ่า เคยเจอกันไหม
ไม่เคย
ได้ดูเทปดูฟอร์มไหมยัง
ดูว่า
เป็นไงเขามีอะไรบ้าง
มีเตะซ้ายต่อยซ้ายหนัก
อ่า จังหวะฝีมือแข้งซ้ายนะ วางเกมวางแผนไงดีเจอมวยซ้ายแบบนี้
ก็ดูบนเวทีครับ
ครับผมล่าสุดชกไปที่ไหนมา
โชว์ที่นี่ครับ
เป็นไงวันนั้น
ชนะน้องครับ
ชนะน็อกมายกไหน
ยกสองครับ
ยังเหนื่อยยังไงยกสองเนี่ย
อย่าง
น็อกด้วยอะไร
เตะ
แล้วพรุ่งนี้มีอีกไหม
มี
ได้ลุ้นไม่ครบยกไหมเนี่ย
น่าจะมีอยู่ครับ
เราจะเปิดเกมยกไหนดี
ประมาณยกสอง
ยกสองเลย
ครับ
ความมั่นใจกลับมากี่เปอร์เซ็นต์ละ
เต็มร้อยครับ
เต็มร้อยเลย อายุเท่าไหร่แล้ว
สิบแปด
คนจังหวัด
เชียงใหม่ครับ
ไปปล่อยกิโลแล้ว
ปล่อยหกสิบครับ
พื้นเพเราเป็นมวยอะไร
มวยฝีมือ
อ่าซ้ายหรือขวา
ขวา
สูงร้อย
เจ็บสามเจ็บสี่
เราชกมวยทั้งหมดนี่ประมาณกี่ไฟต์ละ
สามสาม
ฝากพี่น้องช่วยเชียร์พรุ่งนี้หน่อย
ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
ครับผม ขอบคุณครับ